ตอนนี้ใกล้จะถึงวัดปากดง ท่าศาลแล้วครับ ตรงโค้งอยู่ข้างหน้า ประมาณหนึ่งกิโล
เอานมไม่กินแล้วลูกเอานมไม่ทานนะลูก อ่านมไม่ทานลูก สาธุครับสาธุ นั่งตัวตรงๆนะครับผมนั่งตัวตรงๆได้เลยครับ เอานมไม่กินนะลูกเอานมไม่กินนะลูกนะ เอาขนมให้เด็กเลยขนม ให้เด็กเลยครับ ติดแมสไม่แมสมีแมสได้แมสนะครับ
คืนนี้หลวงตาก็จำวัดที่วัดปากดงท่าศาล ข้างหน้าก็เป็นสำนักงานเทศบาล ตำบลเขาดินครับ
นั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรงนะครับนั่งตัวตรงครับผมนั่งตัวตรงครับยกน้ำขึ้นเลยครับผม ยกน้ำขึ้นเลยครับสาธุครับ ยกน้ำขึ้นเลยครับผมยกน้ำขึ้นครับ ไปนั่งตรงตรงครับไม่ต้องก้มครับผม